แม่หมอบุญสวัสดีค่ะ วันนี้นะคะแม่หมอบุญค่ะดูดวงในหัวข้อเรื่องเทวดาประจำตัวได้รับบุญกุศลที่เราส่งให้หรือไม่นะคะ เป็นแบบให้เลือกกองไพ่ค่ะ มีกองไพ่ทั้งหมดสามกองค่ะ กองที่หนึ่งนะคะ ไพ่กองนี้นะคะ กองที่สองค่ะ และกองที่สาม เลือกหน้าไพ่ที่ใช่ที่ชอบนะคะ ที่ดึงดูดใจ แล้วมาฟังคำทำนายค่ะ คนที่เลือกกองที่หนึ่งนี้นะคะ คนกองที่หนึ่งนะคะ เทวดาประจำตัวนะคะ ได้รับบุญกุศลที่คนกองหนึ่งส่งให้หรือไม่นะคะ สำหรับคนกองที่หนึ่งขอคนกองที่หนึ่งนะคะ อาจจะเป็นคนธาตุไฟ เมษสิงห์ธนูนะคะ คนราศีเมษค่อนข้างชัดเจนค่ะ คนกองที่หนึ่งคนธาตุลมนะคะ กุม ตุล มิถุนนะคะ คนธาตุดินนะคะ มังกรพฤษภกันนะคะ คนกองนี้นะคะ คุณจะเป็นคนที่นะคะ ในการที่คุณทำบุญทุกครั้งนะคะ คนกองนี้ชัดเจนว่าชอบกรวดน้ำนะคะ ชอบกรวดน้ำให้กับเทวดาประจำตัวนะคะ หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือบุคคลที่ล่วงลับไปแล้วนะคะ บรรพบุรุษญาติพี่น้องนะคะ สำหรับคนกองนี้นะคะ แล้วคนกองนี้นะคะ เด่นๆเลยนะคะ คุณอาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างมีโชคลาภบ่อยนะคะ คนกองนี้ คนกองนี้อาจจะถูกหวยบ่อยนะคะ ชัดเจนนะคะ เทวดาประจำตัวค่ะ ได้รับนะคะ ได้รับการที่คุณนะคะ แผ่เมตตาอุทิศบุญกุศลให้กับท่านนะคะ สำหรับคนกองนี้นะคะ แล้วอะไรที่ท่านอยากบอกคะ คนกองนี้คุณเป็นคนที่ค่อนข้างแบบ ชอบนะคะ ชอบ กรวดน้ำแผ่เมตตามากนะคะ แล้วก็ท่านก็ได้รับอย่างมากเลยนะคะ ได้รับเยอะเลยนะคะ สำหรับ คนกองนี้นะคะ แล้วนะคะ เทวดาประจำตัวอยากจะบอกอะไร คนกองนี้คะ สิ่งที่อยากบอกนะคะ สิ่งที่เทวดาประจำตัว อยากบอกกับคนกองนี้ค่ะ สิ่งที่เทวดาประจำตัวนะคะ อยากบอกกับคนกองที่หนึ่งนะคะ คนกองนี้นะคะ ท่านรู้สึกแบบ ได้รับบุญกุศลเยอะมากนะคะ กับคนกองหนึ่งนะคะ คุณมีการแบบ กรวดน้ำนะคะ อุทิศบุญกุศลนะคะ แล้วก็ชอบนะคะ กรวด กรวดน้ำนะคะ ลงดินนะคะ ซึ่งก็ท่านเนี่ยอยากจะบอกว่าท่านได้รับนะคะ สำหรับคนกองนี้ ท่านรู้สึกแบบ มีความสุขมากนะคะ แล้วก็บุญกุศลจากคุณเนี่ยได้รับเยอะเลยนะคะ แล้วก็ท่านนะคะจะให้ความยุติธรรมกับคุณนะคะ คุณให้บุญกุศลท่าน ท่านก็จะให้นะคะ ให้ช่วยเหลือคุณนะคะ โดยเฉพาะในเรื่องของโชคลาภลาภลอยนะคะ คนกองนี้นะคะ คุณอาจจะมีโชคลาภบ่อยนะคะ เพราะว่าเทวดาประจำตัวนะคะ ท่านให้คุณนะคะ สำหรับคนกองนี้ แล้วก็ ท่านจะให้ในเรื่องของ passion แรงบันดาลใจนะคะ การแบบ ปิ๊งแวบนะคะ สำหรับคนกองนี้เวลาที่คุณแบบ คิดอะไรไม่ออกนะคะ สำหรับคนกองนี้นะคะ และอะไรที่อยากจะแนะนำคนกองนี้คะ ขอคำแนะนำค่ะ ขอคำแนะนำนะคะ ขอคำแนะนำนะคะ ตัวตนคนกองนี้นะคะ คุณเป็นคนที่ค่อนข้างจิตใจดีนะคะ มีเมตตา โอบอ้อมอารีนะคะ ใจบุญใจกุศลด้วยนะคะ แล้วก็อาจจะเป็นคนธาตุน้ำนะคะ ราศีมีน กรกฎพฤศจิก คนราศีตุลนะคะ คนราศีกุมค่ะ แล้วก็ราศีกรกฎเนี่ยค่อนข้างชัดเจนนะคะ สิ่งที่เทวดาประจำตัวอยากจะแนะนำคนกองนี้นะคะ สิ่งที่ท่านอยากแนะนำคนกองนี้ ท่านนะคะเป็นนะคะเป็นแบบแสงสว่างให้กับคนกองนี้นะคะ แล้วก็อะไรก็ตามที่คุณกำลังคิดอยู่ในตอนนี้นะคะว่า จะเอาอย่างไรจะทำหรือไม่ทำจะเดินต่อหรือ จะอยู่ตรงนี้นะคะ ท่านก็บอกว่าถึงเวลาของคุณแล้วนะคะ You are on the right path มันเป็นเวลาที่ใช่ของคุณแล้วนะคะ แล้วก็มีไพ่ของ Chariot การ move on นะคะ การ ตัดสินใจ take action เดินต่อกับชีวิตนะคะสำหรับคนกองนี้นะคะ เป็นเวลาของคุณแล้วค่ะสำหรับคนกองนี้นะคะ ในสิ่งที่คุณคิดในสิ่งที่คุณตั้งใจอยากจะทำนะคะ สำหรับคนกองนี้นะคะ ใครรู้สึกตรงรู้สึกใช่นะคะ หมอปุณก็ฝากกดถูกใจกดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนในการดูคลิปดีๆต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะสำหรับคนที่เลือกกองที่สองค่ะ เทวดาประจำตัวนะคะ ได้รับบุญกุศลที่คุณนะคะ ส่งให้หรือไม่นะคะสำหรับคนกองสองค่ะ เทวดาประจำตัวนะคะ ได้รับบุญกุศลที่ คุณส่งให้หรือไม่นะคะสำหรับคนกองที่สอง คนกองที่สองค่ะ เทวดาประจำตัวนะคะ ท่านได้รับบุญกุศลที่คุณส่งให้หรือไม่นะคะ คนกองนี้คุณอาจจะเป็นคนธาตุลมนะคะ กุม ตุล มิถุนนะคะ คนธาตุไฟเมษสิงห์ธนู คนกองนี้นะคะ ท่านไม่ได้รับบุญกุศลจากคุณเลยนะคะ อาจจะเป็นเพราะว่าคุณอาจจะไม่ได้อุทิศให้เลยนะคะสำหรับคนกองนี้นะคะ คนกองนี้ energy คุณที่ชัดเจนเลยคือเป็นคนที่ค่อนข้างดุนะคะ แล้วก็ค่อนข้างมีอีโก้นะคะ เปิดเผยชัดเจนตรงไปตรงมานะคะ ตอนนี้คุณมีปัญหาเรื่องรักสามเศร้าเราสามคนนะคะ คนกองนี้ Judgment ขึ้นมานะคะ ไพ่ The Hangman ความคิดมาก ความคิดเยอะของคุณ คนกองนี้นะคะ บุญกุศลคุณอาจจะไม่ได้ทำไม่ได้อุทิศแบบ หรือคุณอาจจะไม่ได้แบบ ศรัทธาเท่าไหร่นะคะ ในเรื่องของเทวดาที่ปกปักรักษาตัวนะคะ ท่านไม่ได้รับบุญกุศลจากคุณเลยนะคะ อะไรที่ท่านอยากจะสื่อสารกับคนกองนี้คะ อะไรที่ท่านอยากจะสื่อสารกับคนกองที่สองค่ะ อะไรที่ท่านอยากจะสื่อสารกับคนกองที่สอง คนกองที่สองค่ะ คุณนะคะค่อนข้างอาจจะปิดกั้นนะคะ แล้วก็ไม่ค่อยเชื่อในเรื่องแบบนี้นะคะ สำหรับคนกองนี้นะคะ คุณปิดกั้นการเข้าถึงท่านนะคะ การที่ บางสิ่งบางอย่างท่านอาจจะสื่อสารมานะคะ ส่งซิกมาให้คุณนะคะ ส่งแบบ sixth sense ลางสังหรณ์นะคะ ความรู้สึกแบบ ให้คุณนะคะ ปิ๊งแวบในเรื่องใดเรื่องหนึ่งนะคะ หรือแม้แต่เรื่องความรักความสัมพันธ์ คุณชัดเจนมากในเรื่องของรักสามเศร้าเราสามคน ท่านอาจจะเคยส่งสัญญาณเตือนมาให้คุณรู้แล้วนะคะ สำหรับคนกองนี้ แต่คุณไม่เปิดรับนะคะ แล้วก็ไม่เชื่อนะคะ ไม่เชื่อ ท่านนะคะ แล้วก็ไม่เชื่อ เซนส์ตัวเองด้วยนะคะ สำหรับคนกองนี้นะคะ ท่านอยากจะแนะนำอะไรอีกคะสำหรับคนกองนี้ ท่านอยากจะแนะนำอะไรคนกองนี้คะ ขอคำแนะนำนะคะ คนกองนี้นะคะ ต้องเลิกปิดกั้น ท่านก่อนนะคะ คุณถึงจะสามารถรับรู้ได้นะคะ ในสิ่งที่ ท่านต้องการจะบอกนะคะ เรื่องบางเรื่องสถานการณ์บางสถานการณ์ ท่านก็ส่งสัญญาณมาเตือน แต่คนกองนี้นะคะ ค่อนข้างแบบ ไม่รับฟังนะคะ ไพ่แนะนำนะคะ Oracle Card ขึ้นมาชัดเจนมาก แนะนำนะคะ ให้คุณนะคะ เข้ามาดูดวงนะคะ ผ่านช่อง YouTube บ่อยๆนะคะ แล้วก็ อาจจะไปเปิดดวงให้แม่หมอนะคะ ดูดวง เปิดดวงตรวจดวงชะตาบ้างนะคะ แล้วก็ Oracle Card นะคะ ให้แม่หมอแบบบางสิ่งบางอย่างที่แม่หมอสื่อมาผ่านไพ่ หรือคุณบังเอิญผ่านมาเจอที่ช่องช่องนี้นะคะ ก็คือท่านก็ต้องการสื่อผ่าน แม่หมอเช่นกันนะคะ เหมือนคลิปคลิปนี้ที่ท่านสื่อมาชัดเจนมากนะคะ ให้คุณนะคะเชื่อ เซนส์ละสังหรณ์แล้วก็เชื่อที่แม่หมอสื่อมาที่ไพ่ด้วยนะคะไพ่แบบ Oracle Card เนี่ยขึ้นมาชัดเจนมากนะคะสำหรับคนกองนี้นะคะถ้าคุณเจอปัญหาอะไรก็ลองมานะคะเปิดไพ่หรือดูช่อง YouTube นะคะที่แม่หมออ่านไพ่ตามช่องต่างๆนะคะเป็นไกด์ไลน์เป็นคำแนะนำดีๆที่ท่านจะสื่อมาให้คนกองนี้นะคะใครนะคะรู้สึกตรงรู้สึกใช่หมอบุญก็ฝากกดถูกใจกดติดตามค่ะและอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนในการดูคลิปดีๆต่อไปนะคะสวัสดีค่ะสำหรับคนที่เลือกกองที่สามนี้ค่ะเทวดาประจำตัวนะคะได้รับบุญกุศลที่คุณส่งให้หรือไม่นะคะคนกองสามคนกองที่สามนะคะเทวดาประจำตัวนะคะได้รับบุญกุศลที่คุณส่งให้หรือไม่คะคนกองสามคนกองที่สามค่ะเทวดาประจำตัวได้รับบุญกุศลที่คุณส่งให้หรือไม่นะคะสำหรับคนกองสามท่านได้รับนะคะแต่อาจจะได้รับแบบไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยนะคะหรือแบบสมมุตินะคะเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยได้รับประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ไม่เกินนี้นะคะเพราะอะไรเพราะว่าเวลาที่คุณอุทิศคนกองนี้อาจจะให้นะคะแผ่เมตตาให้หลากหลายเลยนะคะทำให้เนี่ยท่านอาจจะได้รับบ้างบางส่วนนะคะสำหรับคนกองนี้นะคะคนกองนี้อาจจะเป็นคนธาตุน้ำมีนกรกฎพฤศจิกนะคะที่ชัดเจนเลยนะคะคนธาตุดินมังกรพฤษภกันค่ะคนกองนี้นะคะค่อนข้างชัดเจนว่าคุณเนี่ยอาจจะแผ่บุญกุศลให้ค่อนข้างแบบหลากหลายเลยนะคะทั่วจักรวาลเลยนะคะดังนั้นนะคะท่านก็อาจจะได้รับแบบได้รับค่ะแต่ว่าไม่ได้รับเต็มร้อยนะคะมีคนที่ได้รับบุญกุศลของคุณค่อนข้างเยอะนะคะก็เลยทำให้บุญกุศลเนี้ยก็แผ่กระจัดกระจายไปนะคะสำหรับคนกองนี้นะคะคุณอาจจะแผ่บุญกุศลให้ทั้งแบบ โลกมนุษย์นะคะ โลกวิญญาณนะคะ โลกสวรรค์นะคะ โลกแบบทุกโลกทั่วจักรวาลเลยนะคะสำหรับคนกองนี้นะคะ ที่ได้รับเด่นๆก็จะเป็นเกี่ยวกับคนที่เสียชีวิตไปแล้วนะคะ บรรพบรรพบุรุษนะคะ ผู้ล่วงลับไปนะคะสำหรับคนกองนี้ค่ะ แล้วท่านนะคะอยากจะสื่อสารอะไรกับคนกองนี้คะ ท่านอยากจะสื่อสารอะไรกับคนกองนี้ค่ะ โชคชะตา ท่านกำลังสื่อสารว่าสิ่งที่คุณทำอยู่นะคะ ตอนนี้นะคะ มันเป็นโชคชะตาของคุณนะคะ ที่ทำให้คุณต้องทำสิ่งสิ่งนี้นะคะ อยู่กับสิ่งสิ่งนี้ คนกองนี้คุณอาจจะทำงานเกี่ยวกับ นักพูดนะคะ นักสื่อสารเลยนะคะ ที่ค่อนข้างชัดเจนนะคะ หรืออาจจะทำงานเกี่ยวกับออนไลน์ก็ได้นะคะ สำหรับคนกองนี้นะคะ และก็ไพ่สุดท้ายนะคะ เป็นไพ่ของการได้รับถ้วยได้รับความรู้สึกดีๆ ท่านก็อยากจะบอกว่าท่านเนี่ยได้รับบุญกุศลนะคะ ที่คุณส่งให้มีไพ่พระด้วยนะคะ ไพ่ The World นะคะ คนกองนี้ ท่านนะคะอยู่กับคุณปกปักรักษาคุณนะคะ ได้รับบุญกุศลจนแบบส่งให้ท่านนะคะไปสู่ภพภูมิที่ดีที่สูงขึ้นแล้วนะคะสำหรับคนกองนี้นะคะ คนกองนี้อาจจะเป็นคนราศีมีนด้วยนะคะ แล้วก็ตอนนี้คุณอาจจะเป็นคนที่คิดมากคิดเยอะนอนไม่หลับนะคะ คนกองนี้นะคะ และท่านก็อยากจะสื่อสารว่า ท่านจะช่วยให้คุณนะคะได้รับความมั่นคงนะคะ โดยเฉพาะในเรื่องของจิตใจนะคะ แล้วก็คนกองนี้คุณค่อนข้างมีเซนส์มีสัมผัสนะคะ สื่อกับท่านได้นะคะไพ่ The High Priestess ขึ้นมานะคะ ท่านนะคะดลจิตดลใจให้คุณนะคะ หลายครั้งต่อหลายครั้งนะคะสำหรับคนกองนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นไอเดียแรงบันดาลใจนะคะทำให้คุณเนี่ยปิ๊งแวบขึ้นมาได้นะคะสำหรับคนกองนี้แล้วก็ขอไพ่แนะนำนะคะ ขอไพ่แนะนำของคนกองนี้ค่ะ คนกองนี้หลายครั้งต่อหลายครั้งที่ท่านดลจิตดลใจให้คุณตัดสินใจในบางเรื่องได้นะคะ จิตใจแบบหนักแน่นเด็ดเดี่ยวมั่นคงนะคะ ได้รับคำตอบกับหลายๆเรื่องนะคะ บางครั้งเนี่ยคุณอาจจะคิดมากกังวลใจคิดไม่ได้นะคะ ทำยังไงก็คิดไม่ออกแต่นะคะ ท่านนะคะส่ง ความรู้สึกที่ทำให้คุณเนี่ยสามารถตัดสินใจในบางเรื่องได้อย่างแบบ ชัดเจนเด็ดขาดนะคะ แล้วก็มองเห็นในสิ่งที่ หลายๆอย่างที่มันเหมือนเส้นผม บางภูเขานะคะสำหรับคนกองนี้ ท่านอยากจะแนะนำอะไรคนกองนี้คะ Teaching สิ่งที่ท่านอยากจะแนะนำนะคะก็ให้คุณนะคะนำความสามารถพิเศษของคุณนะคะไปเป็นการที่แบบสอนนะคะ ไม่ว่าจะความรู้ความสามารถคนกองนี้มีไพ่พระเนาะที่ขึ้นมาค่อนข้างชัดเจนคุณอาจจะมีความรู้ค่อนข้างสูงนะคะ ปรัชญาธรรมะนะคะ คุณอาจจะมีแบบ ตอนนี้คุณค่อนข้างเข้าใจธรรมะแล้ว แล้วก็ มีความรู้ขั้นสูงนะคะ ปัญญาญาณนะคะ มาพร้อม High Priestess ด้วยนะคะ เรื่องจิตวิญญาณนะคะ สื่อกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้นะคะ แล้วคุณก็เป็นคนที่ มีความสามารถพิเศษในด้านนี้นะคะ ดังนั้นท่านก็เลยบอกว่านำความสามารถพิเศษนี้นะคะ ไปเป็น inspire ให้กับผู้อื่นนะคะ เป็นครูเป็นผู้สอนให้ความรู้ ให้ธรรมะปรัชญานะคะ ทุกคนเลยนะคะที่ เขากำลังแบบ ตกอยู่ในสถานการณ์ที่แบบ ความทุกข์นะคะ ความเศร้านะคะสำหรับคนกองนี้ แล้วก็คนกองนี้อาชีพคุณค่อนข้างชัดเจน บางคนคุณอาจจะเป็น ครูอาจารย์ก็ได้นะคะ มีความรู้ความสามารถ ในด้านใดด้านหนึ่งนะคะสำหรับคนกองนี้นะคะ ใครรู้สึกตรงรู้สึกใช่หมอบุญก็ฝากกดถูกใจกดติดตามนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนในการดูคลิปดีๆต่อไปค่ะ